ไอเอ็ม กูเหรอ กูโปร โปรที่ไหนเขาเติมเล่นเนาะกูอยากรู้จริงๆ
Chain Killer.
หูฟังเขาก็มีอะไรเขาก็มีเขาก็ฟังเสียงเป็นเป้าวะ ไม่ใช่ว่าเล่น
Chain Killer.
ไม่ได้ยิงไม่สู้แล้วก็มาด่าเขาโปรไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เล็งยันกำแพงเย็ดเข้ เอาละทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นปืนลูกซองนะก็บอกนี้เลย ไอเทมก็มีเท่านี้ทุกคนดูฉายา <laughs> ฉายาไม่มี เกี่ยวกับลูกซองเลยสักอันเดียว ไม่เล่นก็ได้ ผมมันตึงอยู่ละ นี่ไง ด่านใหม่ let's go
Okay, let's go.
เมื่อกี้ทำไมคนมันเยอะจังวะ กูว่าแล้วกูว่าแล้ว ออกมาสิอุ๊ย
Headshot.
ทำไมมันยิงเจ็บจังวะหน้า
Triple kill.
โอ้โหเม็ดเดียวไม่ตายเหรอ เกิน โอ้โหกี่ทางวะเนี่ย ฉายาไม่มีถึง3ช่องก็ห้าวนะ มา นี่ มึงเล่นยากจัง จังเลยฮะ ปืนเชี่ยเนี่ย โอ๊ย อะไรครับเนี่ย
Double kill.
<laughs> ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดน
Triple kill.
เฮ้ยฉันขอเล่นซอมบี้หน่อยได้ไหม ขอเล่นนิดเดียวทุกคน มาแล้ว
Headshot.
เฮ้ย เอาเหลือง เอาเหลือง
Chain headshot. Chain killer.
IM IM กูเหรอ กูโปรเหรอ เดี๋ยวทุกคน
Fire in the hole.
กูโปรเหรอ
Headshot.
GM เช็คด่วนดิ กูก็อยากรู้เหมือนกันว่ะ เชี่ย
Chain killer.
โปรที่ไหนเขาเติมเล่นวะกูอยากรู้จริงๆ
Chain killer.
หูฟังเขาก็มีอะไรเขาก็มีเขาก็ฟังเสียงเป็นเป้าวะ ไม่ใช่ว่าเล่น
Chain killer.
ไม่ได้ยิงไม่สู้แล้วก็มาด่าเขาโปรไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เล็งยันกำแพงเย็ดเข้ GM เช็คด่วนเลย ว่าผมโปรไหม อะไรวะ โคตรตลกอ่ะ ไหนมันออกไปแล้ว อ๋อมันยังไม่ออก โอ้ย ไม่มีสมาธิเล่นเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามัน อยู่ไหน เล็งยันกำแพง คิดเคเขารู้ดีอ่ะ มันไม่ตายเหรอ
Blue team win.
เย็ดเค ถ้า GM เห็นกูโปรกูคงไม่มาถึงยศเพชรหรอกมั้ง กูน่าจะโดนตั้งแต่ยศขีดแล้วแหละ มั่วจัด ไป ไหน ไม่มีห้องเล่นว่ะทุกคน มันต้องเป็นวางระเบิดอย่างเดียวเลยว่ะ
All right, let's move out.
เอ้าหูฟังหาย
Fire in the hole!
ตึงเกินทีมเราตึงเกิน
Fire in the hole!
Headshot.
ว้าว
Okay, let's go.
โอ้ยสวยอย่างนี้
Fire in the hole!
อุ้ยโดนระเบิดผมด้วยนะน่ะ อุ้ย มาแล้ว
Double kill. Triple kill.
ยิงจนนิ้วล็อกก็ยังไม่โดนอีกโอ้
Mission fail. Okay, let's go.
เล็งก็ยาก แย่แล้ว อุ้ย นี่ไง นี่ไงรอดตีนไปหนึ่งที เล่นลูกซอง
Mission success.
โคตรยากเลยลูกซอง
Okay, let's go.
คีย์บอร์ดพัง เจ็บ มาแล้ว โอ้โห ไม่ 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 ไม่
Bomb has been planted. Double kill.
มันวางได้ไง
Triple kill.
ผมไม่เห็น
All right, let's move out.
เล่นลูกซอง ไม่ค่อยดีว่ะทุกคน ถ้าผมเล่นปืนอื่นเนี่ยเก็บหมดละ นี่ก็ไม่อยากจะโมส โอ้ ทางนู้น มีทุกอย่างเลย ธนู ถังเบียร์ อะไรหรือเปล่า โอ้ย ยิงไม่ได้
Okay, let's go.
โอ้เพื่อนดันลึกจังวะน่ะ อ๋อไม่ใช่ สวยครับ ไม่เห็นอะไรเลยนี่ ยิงฟิ อ๋อบนหัว อ้า
Double kill. Mission success. Okay, let's go.
มือสั่น
Fire in the hole.
ก็มันดีนะโอ้โห
Fire in the hole.
เล่นลูกซองก็มันดีนะทุกคนแต่ว่า ผม มันสับแล้วมันปวดนิ้วอ่ะ โห เอา โอ้ยเดินไม่ออก
Mission success. All right, let's move out.
ไม่เห็นอะไรเลย ข้างบนไปไหนอะ หลังปะ อ๋อทะลุ เอ้ายังไม่หมดเหรอ
Bomb has been planted.
เฮ้ย อะดี
Double kill.
หมดยัง
Bomb defused. Blue team win.
เย้ โดนหาว่าโปรเฉย <laughs> ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย